โอ้
โอ้ เฮ้ย
ว้าว
Oh my god มาแล้วครับทุกคนกับ
สวยมาก
Your Turn ถึงตาคุณแล้วที่จะเป็นผู้เล่าเรื่องบ้านให้เราฟังครับ
Your turn วันนี้พี่เป็นไงน้องเนท
โอ้โห แต่งตัวมาซะ ว้าวทำไมถึงจัดมาเต็มขนาดนี้ครับฮะ
วันนี้จะมาใช้ชีวิตวิถี influ luxu luxu ไปเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปไหนไกลด้วยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ใจกลางเมืองเลยย่านพระรามเก้า
ว้าว
ครบเลยนะน้องเนทเพราะว่าตรงนี้อยู่ใกล้ทางห้างของกินเนี่ยบอกเลยว่าเพียบนะคะ
อืม เพียบห้างเต็มอาหารเต็มที่เที่ยวเต็ม
ใช่แล้ว เต็มจริง
ขนาดขับรถผ่านผมยังน้ำหนักขึ้นเลยนะอาหารเยอะขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วแค่ สูดอากาศแถวเนี้ยก็น้ำหนักขึ้นแล้วเพราะว่าของกินคือบอกเลยว่าเพียบเลยนะ
อืม ถูกต้อง
แต่วันนี้นะเดี๋ยวพี่จะพาไปเจอเพื่อนสาวคนหนึ่ง เพื่อนพี่คนนี้เนี่ยเห็นแล้วน้องเนทจะแบบว่าอดใจไม่ไหว
โอ้เพื่อนสาวพี่เหรอ อืม อ๋อ
ในความสวยของเขาแล้วคือแบบไลฟ์สไตล์ของเขาคือใช่มากๆเลย
โอเค อืม ใช่เลยนะ
เอางี้เดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนสาวกันเลยดีกว่าโอเคปะ
โอเค ไปเลยแล้วกันเนาะ
ไปเลย และนี่ก็คือเพื่อนสาวนะคะของแนนที่บอกไปเมื่อกี้นะคะอ่ะเจอกันแล้วเรียบร้อยขออนุญาตให้แนะนำตัวนี้นะคะคุณปิงปิง
สวัสดีค่ะ ชื่อปิงปิงนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ทำเป็นพิธีกรข่าวอิสระค่ะ
เป็นไงคะสวยสมมงไหมน้องเนท
เหมือนที่บอกเลยครับ <laughs> ตรงปกครับ
เออตรงปกเป๊ะเอ อนะคะแต่ต้องบอกเลยนะคุณปิงปิงตอนที่แบบว่าเราสองคนก้าวเข้ามาในโครงการเนี้ยคือเราสัมผัสถึงความ luxury ตั้งแต่ด้านล่างเลย
โอ
อืม
ในฐานะที่คุณปิงปิง้อ่ะอยู่ที่นี่อยากจะให้เล่าถึงความ luxury ของโครงการนี้นิดนึงได้ไหม
คำว่า Luxury อะค่ะมันความหมายมันกว้างมากๆ แต่ถ้ามุมมองของปิงปิงเองเนี่ยปิงรู้สึกว่า
อืม
Luxury มันคือไลฟ์สไตล์นะคะที่สามารถตอบโจทย์กับคนที่ใส่ใจรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่นนะคะการตกแต่งโครงการหรือจะเป็นเรื่องของ
อ่า
location คือสำคัญมากๆในการอยู่อาศัยสำหรับปิงปิงเองคือ
อ่าฮะ
location คืออันดับแรกเลย
อืม
อ่านี่คือความใส่ใจ
อืม
detail ต่างๆ หรือแม้กระทั่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้อะไรอย่างนี้ก็คือสำคัญหมด
อ่า ประทับใจอะไรในโครงการนี้บ้างคะ
โอ้โฮประทับใจหลายอย่าง <laughs> คือเอาจริงๆอันนี้คืออย่างห้องตัวอย่างนี่คือห้องตัวอย่างที่เราได้มาดูกันใน
อ่ะ
โอเค
วันแรกที่ก้าวมาถึงโครงการเหมือนคุณแนนเหมือนคุณเนสเหมือนกันนะคะก้าวเข้ามาปุ๊บรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ
ชอบมากเลยคือทุกอย่างมันอ่ะน้องเน็ตก่อน
จริง อ่ะมันว้าวมันอลังใช่ไหม
เพราะ อ๋อใช่ปะใช่ปะ
มันว้าว
แค่เดินเข้ามาล็อบบี้ก็แบบเปิดกว้าง
มันแบบเฮ้ยอะไรอย่าง
อ่า
ใช่
งี้
ฮะ
ใช่
โหตั้งแต่แบบล็อบบี้เลยรู้สึกแบบว้าวแค่ไฟอ่ะแค่ไฟก็ทำให้
<laughs>
จริง
สะกดสายตาเราจนไปไหนไม่ได้แล้วว่าโหอยู่อย่างเงี้ย
<laughs>
เมื่อ
<laughs>
ใช่
กี้
มันดู
ใช่
จริงๆ
วิบวับวิบวับไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็คือเป็นจุดที่ชอบมากๆนะคะ
อา
อืม
แล้วพูดถึงเรื่อง location ล่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ location ก็คือแบบดีมากๆนะคะคือสามารถเดินทางสะดวกสบายใกล้เซ็นทรัลซึ่งมันตอบโจทย์ต่อไลฟ์สไตล์ของปิงปิงมากๆชอบเดินห้างชอบความซีวิไลซ์นะคะหรือว่าชอบแบบไปเดินตลาดนัดนู่นนั่นนี่ที่นี่คือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะใช
อืม อ่า อืม
คือใจกลางเมืองที่แท้ทรูนะคะแตะเรื่องความสะดวกสบายนิดนึงดีกว่านะคะ
่ ถูกต้อง อาอา
อืม
ส่วนกลางที่นี่มียังไงบ้างแนะนำให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
อันแรกเลย Onsen ค่ะ
อยากเห็นเลยอ่ะ
ชอบไหมชอบ Onsen ไหมคะ
ชอบมากชอบมาก
ชอบชอบชอบ
<laughs> ชอบเหมือนกันชอบเหมือน
relax มาก
อ่า
กันปกติเราต้องออกไป Onsen ข้างนอกแต่ว่าทีนี้เรา
อ่าฮะ
อืม
มี Onsen ในคอนโดก็ต้องอยู่คอนโด
อืม
Onsen สิคะถูกต้องไหมคะ
อืมถูกต้องครับ
อุ้ย อยากเห็นเลยอ่ะวิวออนเซ็นเป็นยังไงบ้างคุณปิงปิง
<laughs> Onsen จริงๆก็จะเป็นวิวถนนเซ็นทรัลพระรามเก้า
โอ
แล้วยิ่งก้ลางคืนปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแสงไฟปั๊บปั๊บดำๆ
อืม โอ
อื
สวยม้า
สวยมาก
ม
ก
แน่เลย
แล้วก็จะมีแบบ
ทำคอนเทนต์ night life
ถูกต้องถูกต้องแล้วเป็นเราก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำใกล้ๆกัน
ใช่ปะ อ่าฮะ
อืม
ค่ะ ต้องลองต้องลอง
อุ้ยอยากขึ้นไปเห็นเลย คือมันดีไปหมดเลยอ่ะ
ดีมาก
ใช่จริง
ขอเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จองเลยไหม
อืมขอขอใบจองค่ะ ขอใบจองเลย
ขอใบจองนะครับ <laughs> สองเลยนะครับขอ
อยาก
สองเหรอ
สองเลย
คุณปิงปิงรู้สึกว่าที่นี่มอบความสะดวกสบายให้คุณปิงปิงยังไงบ้างคะ
ก็คือด้วยความที่ว่าเป็นห้อง duplex เนาะของโครงการ KnightsBridge Space Rama ไนน์ นะคะ
อือฮึ
เป็น duplex เกือบทุก unit เลยนะคะแล้วก็ที่นี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องการอยู่ใจกลางเมือง
อืม
แต่ feel เหมือน feel like home เหมือนเราอยู่ที่บ้านอ่า
อ่าฮะ
อืม
แล้วการที่มีบันไดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเราอยู่บ้านใช่ไหมเออ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
เราอยู่ living room มี kitchen zone มีแบบ bedroom หรือว่าจะมี walk in closet ซึ่งมันตอบโจทย์กับปิงปิงในเรื่องของผู้หญิงชอบแต่งตัวอะไรอย่างนี้ชอบถ่ายรูปรู้สึก
อ่า
feel แบบ airy อะความโปร่งโล่งสบายอะไรแบบนี้คือมันตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
อ่าฮะ
อืม
อืมก็จริงนะพอก้าวเข้ามาในห้องปุ๊บอะนะคะคือมันแบบมันโปร่งมันโล่งมัน
เออ ค่ะ อืม
ใช่
สบายไปหมดเลยนะคะ
แล้วมันมีความรู้สึกถึงการแยกโซนด้วยเนาะใช่ไหมเดินเข้ามานี่
ใช่
living room พอต้องขึ้นบันไดไปรู้สึกแยกทั้งๆที่มันอยู่ในจริงๆ
อืม
space เดียวกัน
ถูกต้องมันมี partition แบ่งแบบว่าชัดเจนสมมุติเราที่เราชอบทำกับข้าวบางคนกลัวเรื่องของเอ๊ะกลิ่นจะเข้ามา
อืม
living room หรือเปล่าอันนี้ก็คือหายห่วงได้เลยนะคะเพราะว่าเรามี partition ตรงนี้เราสามารถปิดประตูได้
ใช่
อือหือ
อาเราก็ทำกับข้าว cooking ไปหรือแม้กระทั่งตอนที่เราดูทีวีเราสามารถมองวิวที่อยู่
อ่าฮะ
อืม
บริเวณนอกหน้าต่างได้แล้วด้วยความสำคัญที่เพดานตรงนี้ค่ะสูงประมาณ สี่จุดสอง เมตรมันทำให้รู้สึกถึงความโล่งโปร่งสบายมากๆ
โอ้โห สนใจมาเป็นเพื่อนบ้านคุณปิงปิงไหมคะคุณเน็ต
สนใจมากครับอันนี้ <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ
<laughs>
high ceiling ไงผมรู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่า
เออ
เวลาทำคอนเทนต์เวลาอะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็น high ceiling ปุ๊บแล้วเป็นกระจกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แสงมันเข้ามาดีเนาะ
อ
โอ้แสงธรรมชาติ
ใช
า
ด้วยนะถ่ายรู่ปสวยประเด็นนี้ชอบเลยถ่ายรูปสวยนะคะ
อืม อืมคุณปิงปิงอะชอบไปที่ไหนมากที่สุด
ถ้ามากสุดตอนนี้คือเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่า
<laughs> ว่าละ
ดึกๆหิวๆก็คือจอร์จแฟร์
เออ อ
อ๋
เออจอร์จแฟืร์ก็คือ
มจอแฟร์
อจอตรงนี้อ่าฮะ
เดินไปได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไฮไลท์ของที่นี่นี่คือความลับที่แบบไม่มี
อ่า อืม
อุ๊ย
ใครรู้มาก่อนเอาจริงๆ
อุ๊ย พูดแล้วไม่เห็นภาพมันต้องเห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้นทุกคน <laughs> เอางี้นะคะเดี๋ยวให้คุณปิงปิงพาขึ้นไปดูกันดีกว่า
โอเค
เปิดประตูเลยนี่ค่ะ
อุ้ยระวังนะโอ้
โอ้
ว้าวสวยมา
เฮ้ย Oh my god
ก
เป็นไง
แบบมันคือวิวที่แบบพาโนรามาม
สุดยอด
ใ
าก
จริงแบบมันพาโรมากเลยนะ
ช่ เป็นไงบ้างคะสองคนขึ้นมาที่นี่รู้สึกไงบ้าง
สุดยอด
ชอบไหม
ชอบมาก
หลงรักไปเลยคือตอนนี้จิตใจคือไม่อยากกลับบ้านแล้วนะ
อืมจิตใจคือเซ็นใบจองแล้วด้วย
จิตใช่จิตใจคืออยู่ที่ใบจองแล้วก็คือจองตำแหน่งห้องเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อย
<laughs> ได้ดูวิวด้วย
ใช่ใช่ฟินมาก
อืม สุดยอด
เออ ใช่สุด
อืม
ใช่
ยอดจริงๆนะคะหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะการที่อยู่คอนโดใจกลางพระรามเก้าเนี่ยมันจะเหงาหรือเปล่าไม่เหงาเลยแค่ขึ้นมาสูดอากาศแบบนี้นะคะแล้วก็เห็นวิวแบบนี้ตายไปเลยอ่ะ
อืม ใช่ อืม
จริงนะคะ
อืมไม่เหงาแน่นอน
คือไม่เหงาแน่นอนนะคะถ้าใครสนใจจะมาเป็นเพื่อนบ้านกับคุณปิงปิงนะคะก็มาที่นี่ได้เลยนะคะกับโครงการ KnightsBridge Space Rama เก้า นั่นเองค่ะ
โอเคถ้าใครยังคิดไม่ออกนะครับ Origin Healthcare เปิดแล้ววันนี้นะครับที่ พร้อมพงษ์ ยี่สิบสี่ และทองหล่อ สิบ ครับผม
ใช่แล้ว
และสำหรับอี พี นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ สำหรับ อี พี นี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Origin Vertical เปลี่ยนเบอร์เป็น หนึ่งสี่เก้าแปด ครอบคลุมทุกบริการ หนึ่งสี่เก้าแปด